สวัสดีครับ ในวิดีโอ คลิปแรกอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัว OLT ของ RICHERLINK นะครับ รุ่นที่เป็น 4 พรนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็คุณสมบัติการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย นะครับ เอาเป็นว่า คุณภาพเกินตัวนะครับ กับราคาที่ เปิดเป็นราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดหมายความว่าเปิดตัวสินค้า ซึ่งปกติเนี่ย ตัว4 พรตัวนี้เนี่ย จะขายอยู่ 20,000 ต้นๆนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปในตลาดก็4 พรเราก็จะขายอยู่ 20,000 ต้นๆ 20,000 กลางๆอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เปิดตัวด้วยราคาหมื่นต้นๆนะเพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจที่จะเอาไปใช้งาน แล้วก็ในส่วนของผมเองเนี่ย ผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของ RICHERLINK Thailand นะครับในกลุ่มของผู้อบรมของผมเอง แล้วก็รวมถึงผมก็ไปทำงานของผมเองด้วย นะซึ่ง ก็ดีอ่ะบอกได้เลยว่า มันคุณภาพมันเกินตัวนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ดูจากรูปด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็คือ ตัว OLT เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นEPON ยังเป็น EPON อยู่นะครับ ก็จะมี Input เนี่ยได้ Input จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ 8 Interface นะครับ ซึ่ง 8 Interface เนี่ยก็จะแบ่งเป็น LAN 4 ช่อง แล้วก็เป็น Optic นะครับ เป็นต้องใช้โมดูล SFP เนี่ย 4 ช่อง แล้วก็ในส่วนของที่เป็น Output นะครับ ก็คือ port PON port PON ก็จะมี 4 ช่องก็คือรุ่น 4 PON นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN ด้านซ้ายนะครับ อีก 2 ช่องเนี่ยก็จะด้านบนพอร์ตบนก็จะเป็น Manage แล้วพอร์ตล่างก็จะเป็นพอร์ต เป็นพอร์ตคอนโซล ซึ่งในกล่องเนี่ยนะครับ ตอนซื้อมาเขาก็จะมีสายคอนโซล ให้เราเส้นหนึ่งก็คือว่า เสียบเป็นปลั๊กแลนด้าน OLT แล้วก็ไปเสียบเป็น USB ด้านที่โน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อที่จะใช้ command เนี่ยนะครับ เป็นตัว config แต่ว่า ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะใช้ สายคอนโซลคือใช้ command ในการ config ก็ตัว GUI นะครับคือหรือ Web Config เนี่ย ของตัว RICHERLINK เขาก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายสุดเลยก็จะเป็นไฟแสดงไฟสถานะการทำงาน นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตัว Supply เนี่ยหรือ Power Supply มาให้ 1ชุดเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่เป็น redundant นะครับ ก็คือ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ราคาไม่แพงมาก <coughs> ดังนั้นเขาก็ตัดฟังก์ชันส่วนที่อาจจะไม่จำเป็นออกไปนะครับ โดยเฉพาะในชุดของ power supply เนี่ย ตัวเดียวเนี่ยผมว่าเอาอยู่นะ ตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการความบึกบึนแข็งแรงเนี่ย เราก็เลือกเป็น4 PON ที่เป็นรุ่นขยับ ขึ้นมาอีกโมเดลหนึ่ง นะถ้าขยับขึ้นมาอีกโมเดลหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ supply 2ชุด อย่างตัวนี้ นี่นะครับ อย่างตัวเนี้ยจะมี power supply 2ชุด นี่ยังเป็น4 PON อยู่ นะครับ ยังเป็น4 PON อยู่ แต่4 PON ตัวนี้เนี่ยจะเป็น รุ่นที่ขยับโมเดลขึ้น มาไซส์หนึ่ง นะครับ ก็จะได้พอร์ต fiber optic ที่เป็น input นะครับ เป็น 10 gig นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ RL8004EN เนี่ยพอร์ต optic เนี่ยที่เป็น input นะครับ ก็ยังเป็นกิกะบิตอยู่ ยังไม่ไปถึง 10 gig นะครับ ซึ่งผมก็มองว่า มันก็พอเพียงอะพอเพียงในการไปสร้างบริการ แบบ กลางๆไซส์กลางๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เลยนะครับ ก็ไปใช้ได้เลย อ่ะ อันนี้จะเป็นโครงสร้างภายนอกนะครับ จะเป็นโครงสร้างภายนอก ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู configuration นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากว่ามันมี หลายฟังก์ชันหลายหัวข้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นตอนๆนะครับ ในตอนที่ 1 ตอนนี้ก็จะเอาเป็น information ก็คือเอาแบบทั่วๆไปก่อน เอาแบบทั่วๆไปที่หมายความว่า อะไรที่ยังไม่จำเป็นในการตั้งค่าในเบื้องต้นเราก็ผ่านไปก่อน นะครับ อะไรที่เราต้องรู้อ่ะเราก็ดูใน EP 1 นี้ก่อนนะครับนั่นหมายถึงว่าแค่ดูตรง EP 1 เนี่ยคุณก็จะใช้ OLT ตัวนี้ได้เลย ถ้ามันไม่มีการใช้งานแบบซับซ้อนมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเว็บ Fix นะครับ ในเว็บ GUI ของตัว OLT ซึ่งตอนนี้ ผมต่อสายแลนเข้าที่พอร์ต Manage นะครับ ซึ่ง IP Manage เนี่ยจะเป็น default มันเนี่ยจะเป็น IP 192.168.77.254 นะดังนั้นก็คือเดี๋ยวเราก็ต้อง config เราต้อง fix IP ที่ตัว โน้ตบุ๊กหรือตัว PC ที่เราจะ manage OLT นะครับ ให้เป็นอยู่ IP ในคลาสเดียวก่อนก็เป็น 192.168.77.xx อะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เรียก ตัว WebFix ตัวนี้ออกมาใช้งานโอเค ผมจะสลับภาพไปเป็น หน้าเว็บ นะครับ ไปเป็นหน้าเว็บ config นะครับ มาแล้ว โอเค ตอนนี้ผม เรียก IP 192.168 นะครับ .77.254 นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้า login อันนี้โอเคเราก็ ใส่ user password เข้าไปนะครับ <coughs> user ก็ admin password ก็ admin แล้วก็ดู ตัวอักษร นะพิสูจน์ตัวตน ให้ตรงนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปโอเค นี่ก็คือหน้าแรกที่เราจะเห็นก่อนเลยลำดับแรกเราก็จะเห็นว่า ด้านบนสุดเนี่ยมันจะมีมอนิเตอร์ <coughs> ดูด้านบนสุดนะ บนสุดเนี่ยจะเป็นมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตัวแสดงสถานะการทำงานของตัว interface ของอุปกรณ์ นะ ซึ่งผม ติดตั้งโมดูล นะครับ ผมติดตั้งโมดูลเนี่ยไว้1ตัว แต่ว่า ด้าน Input ที่เป็น Data เนี่ยผมยังไม่ได้ติดตั้งอะไรไว้นะครับ ส่วน port Manage กับ port Console เนี่ยมันจะไม่มาโชว์บนหน้าเว็บ GUI อันนี้นะ ดังนั้นอันเนี้ยที่เราเห็น status ของมันตอนนี้ก็คือเราจะเห็นโมดูลเสียบอยู่ตัวเดียว ก็คือเป็นโมดูลของ SFP โมดูล ในส่วนของ SFP โมดูลเนี่ยหรือ EPON โมดูลเนี่ยนะครับ ของ RICHERLINK เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ กว้างอ่ะใช้ได้กว้าง คือถ้าเป็น OLT ที่เป็นแบบ OEM ทั่วๆไปที่มัน no brand พวกนี้ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกตัวโมดูลเนี่ยนะครับ มาเลือก EPON โมดูลเนี่ยมาใช้งาน บางตัวใช้ไม่ได้ บางตัวก็ใช้ได้ ใช้ได้กับใช้ไม่ได้เนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าใช้ไม่ได้เนี่ย นะครับ ใช้ไม่ได้ในกรณีในความหมายของใช้ไม่ได้คือ ping หลุดอ่ะ นะ คือถ้าเอาไปบริการอินเทอร์เน็ตมันก็จะเดี๋ยวใช้ได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ เดี๋ยวใช้ได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ เหมือนมันไม่ match กัน นะครับ ซึ่งตัว OLT ที่เป็น OEM เนี่ยเขาก็จะมี EPON module ที่จะต้องเป็น น่าจะต้องเป็นโปรโตคอลเดียวกันกับของเขาอะมันถึงจะ smooth นะเวลาใช้แล้วมันจะ smooth นะครับ แต่ถ้าเป็นของ RICHERLINK เนี่ย ผมก็ลองแบบหลายๆหลายๆรุ่นนะ หลายๆรุ่นที่เป็น EPON module เนี่ยลอง มาติดตั้งใช้งานดูก็ไม่ได้มีปัญหา คือใช้ได้กว้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะสะดวกในการหาซื้อ นั่นหมายความว่า คุณก็เลือก EPON module ที่มันแรงมากแรงน้อยนะครับ ราคาถูกราคาแพง ของมือสองของใหม่ก็คือมันคือความกว้างมันก็จะกว้างในแบบนี้แหละครับนะครับ ในการนำมาใช้งาน ส่วนตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะมีโดยทั่วไปผมก็จะใช้ถ้าใช้กับงาน กล้องวงจรปิด ผมก็จะใช้ตัว EPON module ที่เป็นPX20 Plus นะครับนะหรือ PX20 บวก แต่ถ้าเราเอาไปบริการอินเทอร์เน็ตนะครับ บริการ ขายเน็ตเอาง่ายๆนะครับ ตัว power มันก็จะต้องมากขึ้นนะก็อาจจะต้องเป็น20 plus plus นะครับ หรือ 20 plus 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 บวกบวกกับบวกบวกก็ได้นะครับยิ่งบวกมาก power มันก็จะยิ่งแรงมาก ตัวนี้นะครับ plus เดียวเนี่ยก็คือบวกเดียวเนี่ย starting power เนี่ย วัดโดยตัว PON meter เนี่ยนะครับ ก็จะได้ที่ 4 dB หรือเรียกว่าบวก 4 เพราะฉะนั้นคุณก็ไปดีไซน์ออกแบบวงจรโครงข่ายอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค ทีนี้สิ่งที่เราเห็นในหน้านี้นะครับ ในหน้าแรกของSystem Configuration เนี่ย ก็คือ เป็น มอนิเตอร์เป็นรีวิวอะไรเงี้ยเป็น information ก็ได้แก่ product model ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น RL8004EN นะครับ แล้วก็ host name host name ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนแล้วก็ save ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน นะครับ เพราะว่า <coughs> ผมบอกแล้วนะว่า เราจะตั้งค่าหรือเราจะแก้ไขเฉพาะ ที่มันจำเป็น เพราะฉะนั้นไอ้ host name ไอ้ชื่อพวกนี้ผมว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะครับ โอเค อันนี้ก็แทบอันนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรละผ่านเลยนะครับ นะฮะผมจะพาไปดู interface นะครับ ผมจะไม่ไล่ทีละรายการนะ ผมจะพาไปดูจุดสำคัญสำคัญนะครับ ก็ไปดูที่ port configuration <coughs> ที่ port setting นะครับ ดูที่ port เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า port เนี่ย หรือ interface เนี่ยจะมี EPON 1 EPON 2 EPON 3 EPON 4เนี่ยก็คือ 1 2เนี่ย output เนี่ยไล่ไปเลย 1 2 3 4 ซึ่งตอนนี้ ผมเสียบโมดูลอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมที่ PON 1เพราะนั้น EPON 1มันก็จะขึ้น state ว่า up คือใช้งานอยู่นะครับ มี activate อยู่พูดง่ายๆ แล้วก็ตั้ง speed เป็น auto ซึ่ง ตรง speed เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนนะ เราก็มาคลิกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็น speed auto เราก็เปลี่ยนตรงเนี้ย นะเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่ก็ตั้งเป็น auto ไว้นะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าเราจะตั้งอะไรที่มันจำเป็นจำเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้หัวข้อ speed นี้ก็ตั้ง auto ไป นะครับทีนี้ที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือ port input เนี่ยจะเห็นว่ามันมี GE 1 <coughs> ถึง 8 GE 1 ถึง GE 8 เนี่ยแสดงว่า port LAN ที่เป็น port LAN ตั้งแต่ GE 1 นะถึง GE 4 <coughs> เนี่ยนะครับ 1 2 3 4 กับ port uplink ที่เป็นไฟเบอร์ตั้งแต่ GE 5 ไปถึง GE 8 นะครับ 5 6 7 8 แยกออกจากกันนะ ไม่เป็น common นะครับ ดังนั้นจริงๆจะบอกได้ว่ามันเป็น 8 input 4 output โทษ8 in 4 out อย่างเงี้ย คือ 8 uplink 4 PON อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ โดยเงื่อนไขของ EPON 1 port PON ก็จะได้ตามสเปคนะครับ 1 port PON ก็จะเท่ากับ 64 ONU เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าว่ากันที่จำนวน6ว่าที่จำนวน ONU <coughs> ถ้าว่ากันที่จำนวน ONU 4 PON ก็จะได้ 256 ONU แต่ 1 ONU มันไม่ได้หมายถึง 1 Account 1 User หรือว่า 1 ห้อง หรือว่า 1 บ้าน 1 ONU มันจะหมายถึง1 Gigabit นะครับ หลัง ONU ที่เป็น Gigabit ที่เป็น port LAN อันนั้นน่ะคุณไป manage เอาว่าคุณจะไปสร้างประโยชน์ให้เกิดสูงสุดได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย นะครับ ถ้าไม่เคยสัมผัสตัว OLT ก็จะเข้าใจอยู่ว่า OLT 1 port PON ที่เป็น EPON ก็จะเท่ากับ 256 ONU โทษ 1 port PON เท่ากับ 64 ONU เพราะฉะนั้น 4 port PON ก็จะเท่ากับ 256 ONU ถ้าคุณเอาไปทำงานแนวดิ่งที่มีห้องมากกว่า 300 ห้องหรือหลายๆอาคารรวมกันแล้วมันมากกว่า 300 ห้อง OLT ตัวนี้มันจะไม่พอหรืออย่างไรไม่ใช่นะครับ <coughs> มันอยู่ที่การจัดบริหารจัดการ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ซึ่งอันนั้นมันต้องเป็นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เราก็ทำความเข้าใจ โอเค อันเนี้ยคืออะไรล่ะ <coughs> ความกว้างในการที่จะเอาinput เข้าไป ในตัว OLT นะซึ่งประเภทที่เป็นOLT แบบ no name แบบ OEM อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็น port common มันเป็น4 port บวก4บวก4ก็จริงอ่ะคือ4 LAN 4 fiber ก็จริง แต่ว่า คุณใช้อย่างใดก็ต้องไม่ใช้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว RichLink รุ่นนี้เนี่ย แล้วก็รุ่นที่มันสูงขึ้น ผมว่าทุกรุ่นเนี่ยนะ ทุกรุ่นของ RichLink นะฮะตั้งแต่4 PON ขึ้นไปเนี่ย port input เนี่ยมันจะแยกกันหมดอะมันไม่ common กัน โอเค อันนี้ก็ในส่วนของ port นะครับ port เข้า port ออก ทีนี้ไปดู ตอนนี้ port length เวลาผมติ๊กออกมันก็จะหายเวลาติ๊กเข้า เวลาติ๊กมันก็จะขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้หมดก่อน <coughs> ทีนี้ไปดูในส่วนของ PON Management นะครับ ก็ผมจะพาไปดูตัว OLT โทษ ONU นะครับ ที่ตอนนี้ผมต่อ ONU ไว้2ตัว นะครับ ไปดูว่าการ monitor ONU เนี่ยนะครับนี่นะครับ นี่คือหน้าตาที่มัน monitor ONU เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น ONU 2ตัว ผมมี port ผมมี ONU ที่เป็น all in one 4 port LAN ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น single port ตัวหนึ่งนะครับ มันก็โชว์มา 2 ตัว อันนี้ก็ ตรงตามที่มันมองเห็นกัน นะฮะ <coughs> มีอะไรอีก ที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขจริงๆแล้ว ใน EP 1 นี้ผมไม่เน้นการแก้ไขละเพราะว่า EP 1 เนี่ยจะเน้นการ เข้าไป ดูส่วนที่จำเป็นมากกว่า นะครับ ลองไปดูที่ System Configuration นะครับ มีอะไรที่มัน อะไร User Management อันเนี้ย User Management ก็คือหัวข้อในการเปลี่ยน Password ที่เราล็อกอินเข้ามา ครั้งแรกนะครับ ที่เป็น admin admin เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น admin และ password เป็นอะไรเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ซะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ File Management อันนี้ก็เมื่อเรา config OLT ทุกอย่างเสร็จ ก็ ดูด backup ออกมาเก็บไว้ ออก backup ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ถ้ามันมี accident อะไรจะเปลี่ยนตัวใหม่ แล้วก็เอาไฟล์ backup ตัวนี้ใส่คืนกลับเข้าไปใน OLT ตัวใหม่ โอเค โอเคครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ EP 1 นะครับ ตอนที่ 1 ที่ผมนำพามารู้จักกับตัว OLT ของ RICHERLINK 4 PON ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยว EP 2 ต่อไป ผมก็จะพาไปดู ส่วนที่สำคัญสำคัญมากขึ้นค่อยๆไล่ไป นะครับ เอาเป็น solution เป็นทีละ solution solution นะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปคอยดูที่ EP 2 ครับ